เราดีใจไหม ถ้าดีใจก็คือเหมือนกันแบกอีก ฉะนั้นมันมีทั้งซีกไม่พอใจกับซีกพอใจซีกพอใจนี่จะดูยากกว่าอีกครับด้วยซ้ำไป ฉะนั้นน่ะ สิ่งที่ไม่ดีนั้นมันละง่าย ง่ายกว่าสิ่งที่ดี สิ่งที่ดีละยากกว่า เวลาท่านปฏิบัติธรรมไปท่านก็จะรู้เพิ่มขึ้นว่าโอ้จริงๆแล้วของที่ไม่ดีเนี่ยมัน ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ของที่ดีมันน่ากลัวกว่าตั้งเยอะ เนี่ยคำพูดดีๆอย่างนี้โอ้มันน่ากลัวมาก ดาบเชือดนิ่มๆ ผมก็เหมือนกันนะ เวลาไปสอนหนังสือแล้วมีคนมาชมเนี่ยผมเสียวอยู่เรื่อย เสียวมาก เนี่ยนะ จริงๆมันเป็นของปลอมแหละที่บอกเลย ในกระบวนการต่อไป ที่ท่านแสดงไว้นี่ก็คือ การลดพวกนี้เท่านั้นเอง มันมีสิ่งเดียวเท่านั้นเองที่ทำให้เราทุกข์นี่ก็คือการสร้างตัวปลอมขึ้นมาแล้วก็ยึดตัวปลอม ถ้าทำละพวกนี้ได้หมดมันก็ไม่ทุกข์แล้ว ฉะนั้นในพระสูตรต่างๆที่ท่านแสดงขึ้นมาเรื่องความจริงต่างๆพระอภิธรรมต่างๆที่ท่านแสดงให้เราได้เห็นละเอียดชัดเจนอะไร จุดประสงค์มีอย่างเดียวเท่านั้นนะ ก็คือให้มันหมดอันนี้ จุดประสงค์คืออย่างเดียวเท่านั้น แยกให้ละเอียดจนละเอียดละเอียดละเอียดยิบยิบไม่มีเราเลยไม่มีอะไรเลย พอไม่มีอะไรเลย เราก็เรียนมาหมดแล้วนะ แต่ว่า เอาไว้ก่อน พอเอาเข้าจริงแล้วเราก็ เหมือนเดิมอย่างเงี้ยความหมายคือทัศนคติเราไม่ได้ปรับตั้งแต่ต้น ฉะนั้นมันไม่ได้วัดที่ว่าเราจะเรียนมามากมาน้อยนะ เรียนมาที่มากนี่ก็ดีแล้ว ได้รู้เหตุรู้ผลนะ แต่ว่าจุดวัดจริงๆมันอยู่ที่ เลิกยึดหรือยัง แม้แต่สิ่งที่เรียนมาก็ต้องเลิกยึดด้วย เดี๋ยวจะหาว่า เลิกยึดก็ไม่ต้องเรียนแล้วอะไรว่าไปกันเลย ก็เรียก เริ่มอันธพาลอยู่เรื่อย ความคิดของเรานี่มันจะมาอยู่เรื่อยนะ ฉะนั้นให้เรารู้ว่าโอ้นี่คิดแล้วนะเนี่ยอะไรเงี้ยฉะนั้นอย่าไปถือสาความคิด ผมจึงบอกว่าอย่าถือสาคำแปลคำอะไรต่างๆเพราะว่ามันเป็นความคิดเท่านั้นเอง ความคิดมันผ่านขึ้นมามันก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งอะไรหนึ่งแล้วสักหน่อยมันก็ เปลี่ยนแล้ว มันอยู่ภายใต้กฎอนิจจังทุกขังอนัตตา คาถาแรกมีสามมงคลนะครับ ต่อไปคาถาที่สอง ปฏิรูปเดสวาโสจะปุเบจะกตปุญญตา อัตตสัมมาปณิธิจะ
เอตัมมังคลมุตตมัง
เอตัมมังคลมุตตมัง คาถาที่สองก็มีสามมงคลเหมือนกัน ปฏิรูปเดสวาโสจะ อันนี้ก็ในเรื่องของ
ที่ที่เหมาะสม
ให้เป็นผลก็ได้จ้ะไปทำก็ได้
ไหนครับ อันไหนครับ
ปฏิรูปประเทศเนี่ย
ปฏิรูปประเทศ
เป็นผลน่ะเกิด ที่อื่นอะไรเงี้ย
อันนี้
ไม่ใช่ว่าเป็นอะไรก็ต้องทำ
เขาเรียกว่าคาถาที่สองนี้เป็นการ
ที่
พิจารณา
มันต่อเนื่อง
ถ้าจะพูดแบบต่อเนื่องเขาพูดอย่างนี้คือว่า ปรับทัศนคติให้เข้าหลัก ตาม ที่พระพุทธเจ้าตรัสเรียบร้อยแล้ว ว่าต่อไปเราจะเป็นการเพื่อ ละคายความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน คาถาที่สองนี้จะบอกถึงว่าให้เราใช้สิ่งที่เรามีอยู่นั้น เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมันพอแล้วที่จะทำให้เกิดความรู้สึกอย่างนี้
เกิดในโลก
ให้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมันพอแล้วที่จะทำได้ที่จะเป็นพระโสดาบันได้ที่จะพ้นทุกข์ได้ บางคนจะอย่างนี้ โอ้ยเรา บุญไม่ถึง คนจะบรรลุก็ปล่อยท่านไปก่อนเราบุญไม่ถึง รอสะสมบารมีก่อน อะไรก็ว่าไปเถอะมันยังไงก็ไม่รู้นะแล้วแต่มันมีเยอะคำพูดเนี่ย หรือว่าความคิดของเราอะไรก็ตามแต่เลย เรื่องพวกนี้แต่ว่า ในมงคลสามข้อนี้จะมาสรุปลงที่ว่า การเกิดเป็นมนุษย์มันพอแล้วที่จะ ลงมือทำให้ได้ผลที่เราตั้งไว้จากมงคลข้อที่หนึ่ง จากมงคลคาถาแรกๆ เชื่อไหมว่าเป็นมนุษย์นั่งอยู่เนี่ยทำได้นะ มันต้องเชื่ออย่างนี้ให้ได้ ต้องเชื่อจนเขาเรียกว่าอะไร
ตั้งไว้
จนเป็นสมาทานหมายถึงเป็นของข้างในเลย เป็นอะไรข้างในมันบอกไม่ถูกแต่ว่าต้องเป็นอย่างนั้นให้ได้ไม่ใช่ว่าโอ้ยเชื่อ แต่ว่าออกไปเหมือนเดิมอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้น นี่เขาเรียกว่าไม่ได้เชื่อเราก็พูดไปงั้น เกรงใจพูดไปงั้น
เกรงใจตัวเอง
แล้ววาโสแปลว่าอะไร
วาโสแปลว่าการอยู่ครับ
อ๋อ
เออ
การ
ปฏิรูปะนี่แปลว่าสมควรเดสะแปลว่าสถานที่อยู่ การอยู่ในสถานที่ที่มันสมควร สถานที่ที่มันสมควรก็คือสถานที่ที่เราจะมีโอกาสได้ศึกษาธรรมะได้รู้ธรรมะอะไรพวกนี้ ปุเปจากตปุญญาตา การมีบุญที่ได้กระทำไว้ก่อน อัตตสัมมาปณิธิการตั้ง
มันไม่ชอบ
จิตโดยชอบ คำว่าอัตตาในที่นี้ก็หมายถึงตัวจิต
ตัว
ตัวจิต ของเราทุกวันนี้มันก็ อย่างว่าแหละ เราก็มักจะคิดว่าโอ้ยล่วงมา กึ่งพุทธกาลแล้ว อะไรอย่างนี้นะความคิดพวกนี้อย่าให้มีเด็ดขาดนะ นี่ถือว่าเขาเรียกว่าการเรียนมงคลไม่เรื่องมงคลนี่ล้มเหลวที่สุดเลย ที่สุดของชีวิตแล้วที่ถ้าพูดว่าโอ้ยเราก็เรื่องมาตั้ง 2,500 กว่าปีแล้วอะไรแล้วอย่างนี้นะพวกนี้ สังคมจะเป็นยังไงก็ตามอะไรก็ตามนะถ้าเราได้ฟังพระธรรมแล้วนะจะเป็นมนุษย์นะแล้วพบพระพุทธศาสนาแล้วทุกอย่าง เปลี่ยนแปลงได้หมดแล้วก็ได้ทั้งหมด ต้องเชื่อมั่นอย่างนั้นให้ได้ จึงจะเป็นมงคล โอ้ย 2,500 กว่าปีแล้ว อาจารย์ก็
ลอย 2,500 ปีแล้ว
ไม่ค่อยดีอะไรก็ว่าไปเถอะ
ลอย2,500 ปีแล้ว
ผมก็ได้ยินเขาพูดอยู่เรื่อยนะพูดอย่างนั้นอย่างนี้
มีเวลาตั้งเยอะ
ไม่รู้จะพูดทำไม มันไม่มีประโยชน์เลยแล้วก็เป็นคำพูดที่โ
เหลือเวลาเยอะ
อ้ยเราก็บุญไม่เยอะเหมือนคนสมัยก่อนคนสมัยก่อนเขาบุญเยอะอะไรเงี้ยก็ว่าไปเถอะโอ้ตายแล้ว โดยหลักความจริงแล้วเกิดเป็นมนุษย์มันพอแล้วที่ จะเขาเรียกว่าอะไร
ทำได้
ที่จะ
พร้อมลุย
ทำได้
ถึงการหลุดพ้นได้
อืม
ไม่ต้องรออย่างอื่นแล้วเป็นมนุษย์พอแน่นอน ไม่เกี่ยวกับอายุด้วย อายุขนาดไหนมาเจอก็ได้เหมือนกัน ใกล้ตายก็เจอก็ได้เหมือนกัน ใกล้ตายก็ทำใกล้ตายนั่นแหละ ตายไปด้วยแล้วก็บรรลุไปด้วยเลยก็ได้ เขามีตัวอย่างเยอะแยะในหนังสือ ใกล้ตายแล้วก็บรรลุเลย เยอะแยะ คือความท้อแท้ก็ดีอะไรก็ดีมันเป็นเขาเรียกว่า นิสัยขี้เกียจนิสัยขี้เกียจมันก็ แต่เราก็ชอบด้วยนะ มันก็เลยเข้าขากันอยู่เรื่อย ก็เลย อะไรก็ไม่ค่อยขึ้นนะ ท่านจะมีคำสอน ในแง่เหล่านี้เยอะในแง่ที่ให้เราเชื่อมั่น ใน ว่าถ้าเราได้ฟังแล้วก็ได้ปฏิบัติตามอย่างเนี้ย ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นได้แน่นอนอย่างเงี้ย ท่านเคยอ่านตอนท้ายของมหาสติปัฏฐานสูตรไหม
7 วัน 7 ปีเนี่ย
ในตอนท้ายของมหาสติปัฏฐานสูตรพระพุทธเจ้าตรัสว่า ไม่ว่าใครก็ตามถ้าปฏิบัติอย่างนี้อย่างที่กล่าวมาแล้วเนี่ย ในสติปัฏฐานเนี่ย ไล่มาเลยนะตั้งแต่7 วันมาเลยนะ ตั้งแต่7 ปีมาก่อนก็ได้7 ปีมา จะได้ บรรลุเป็นพระอรหันต์ หรือว่าถ้าไม่ได้เป็นพระอรหันต์นะจะเป็นพระอนาคามี ไม่ได้พูดถึงพระโสดาบันนะ
ตอบไม่ได้
นี่7 ปีนะไล่ลงมา6 ปี5 ปีจนถึง7 วันนะ จะได้บรรลุผล2 อย่างคือเป็นพระอรหันต์กับ เป็นพระอนาคามี บางคนฟังแล้วก็โอ้เฉยๆเราโอ้ยท่านนั้นบุญเยอะอะไรเงี้ย พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่าใครบุญเยอะไม่เยอะไม่เกี่ยว ขอให้ทำแค่นั้นนะ ของเราพออ่านจบ บางคนก็อ่านมาแล้วด้วยตรงนี้นะ อ่านมาแล้วก็เฉยๆปล่อยคนอื่นไปก่อน ถ้า7 ปี 7 เดือนก็ท่านอื่นไปก่อนเราก็เฉยไปก่อนขอเรียนอันนี้ก่อนขอนั่นขอนี่ก่อน
คนคิดจบแล้วไม่มีทางไม่มีทาง
บางคนก็บอกว่าโอ้ไม่มีทางหมดสมัยแล้วรู้ว่า 2,500 กว่าปีแล้วจะได้ไงว่าไปนั่นอีก
หลายศตวรรษ
ตาย โอ้ย
แต่ว่า7 เดือนบรรลุธรรม
ฉะนั้นที่บอกว่าที่อะไร ความคิดว่าบรรลุไม่ได้เนี่ย ต้องตัดออกไปให้หมด
เป็นอุปสรรค
อืม
เป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่
ใช่
7 วันก็บรรลุได้
อืม
15 วันเดือนหนึ่ง2 เดือน3 เดือน7 เดือน
แล้ว
1 ปี2 ปี3 ปี7 ปี ไม่ใช่บรรลุน้อยๆด้วยนะบรรลุเป็นพระอรหันต์ด้วย
พวกนี้
คือเราจริงๆแล้วเราบอกว่าโอ้ยเรานับถือพระพุทธเจ้ามากแต่พอพระพุทธเจ้าตรัสเราก็เฉยๆแต่ถ้าคนมาบอกว่าโอ้ยช่วงนี้เราบุญน้อยเรากลับเชื่อเขาด้วย ไม่รู้เชื่อใครกันแน่ นะ นี่มงคลข้อที่2นี่ให้เกิดความรู้สึกอย่างนี้นะ อย่างประเทศเนี่ย ได้ยินฟังได้ฟังพระธรรมได้รู้
เราถือว่า
ก็โอเคแล้ว
รู้อยู่แล้ว
บุญที่ได้ทำมาแล้ว การตั้งจิตนี่มันต้องให้ได้ คือในการปฏิบัติธรรมทางพุทธศาสนานั้นไม่ต้อง เขาเรียกว่าไม่ต้องอาศัยวัตถุอุปกรณ์เยอะ เราชอบหาว่า เอ๊จะพอไหมก็เรียนสมมติว่าถ้าเป็นนักเรียนก็ต้องอย่างนี้นะ โอ้เรียนบาลีบ้าง สักกี่ปีพอ เรียนอภิธรรมนิดหน่อย สักหน่อยนะจะพอ เรียนพระสูตรบ้างพระวินัยเดี๋ยวเรียนนั่นนะเรียนนี่อยู่เรื่อย เรียนเท่าไหร่ถึงจะพอหรือว่าอะไรก็ว่าไปแต่มันจะมีว่าพอเท่าไหร่จะพอเท่าไหร่จะพออยู่เรื่อยเนี่ยความคิดของเรามันเป็นอย่างนี้ เป็นความคิดของความประมาท ให้รู้เลย เพราะว่าในทางพุทธศาสนาแล้ว ก็เรียกว่าเป็นมนุษย์มันพอแล้ว ไม่ต้องรออย่างอื่นมันพอแล้ว ไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้นคุณไม่ต้องมีอะไรคุณเป็นมนุษย์เนี่ยคุณมานั่งฟังพระพุทธเจ้าพอเลย ไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นแล้ว ถ้าเราคิดว่าโอ้อย่างนั้นก่อนอย่างนี้ก่อนนั้นนี่คือความประมาท เราลองอ่านในพระไตรปิฎกนะในสูตรต่างๆท่านแสดง เขาไม่คิดว่าโอ้จะไปเรียนอย่างอื่นก่อนอะไรก่อนไม่มีเขานั่งฟังก็ตั้งใจฟังแล้วก็ปฏิบัติตามนั้น ยังไม่ได้บรรลุก็ไปปฏิบัติที่บ้านบรรลุแล้วก็บรรลุไป นี่ถ้าเราได้อ่านให้เราทำตามเนี่ยนะนั่นเขาเรียกว่าทัศนคติของเขาเนี่ย คือเขา เรื่องอย่างนี้เขาแน่นอนแล้ว นี่เราต้องสร้างสิ่งพวกนี้ให้มาให้ขึ้นมาให้ได้ ความรู้สึกอย่างนี้ก็จะเป็นมงคล ที่จะทำให้เรา ทำอย่างอื่นต่อไปได้ อย่างอื่นต่อไปก็คือการสะสาง อะไรปลอมๆที่เราสร้างไว้นั่นแหละที่เรายึดไว้นั่นแหละ ข้อต่อมาก็จะเป็นเรื่องเหล่านั้นทั้งนั้นเลยเรื่อง เกี่ยวกับ การสะสางอะไรต่างๆการใช้ชีวิตการอะไรต่างๆ นี่คาถาที่สองนะครับ คาถาที่สอง ถ้าพูดแบบ แนวที่ผมพูดก็คือ สร้างความรู้สึกว่าเป็นมนุษย์มันพอที่จะบรรลุได้